หันธรรมยังเขมาเขมาสรณทีปิกาคาทายโยพนามาเส พาหุงเวสรณังยันติ ปาพตานิวนานิจา อารามรุกขเจตยานิ มนุสาพยาตัชิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโคสรณะเขมา เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขะปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะ สังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมาปัญญายปัสสติ
ส่วนผู้ใด
ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ ด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขาสมุปปาทา ทุกขาสาจะอติกามา อาริยันจะทังคิกังมัคคา ทุกขุปัสสมัคคามินาง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสรณังเขมา เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมา สัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้